หลายคนมีคำถามบอกโอ้โหพี่ปลาไม่อยากแก่ก่อนวัยเลยอ่ะเดี๋ยวบางทีเขาทักว่าเราแก่เร็ว แล้วจะทำอย่างไร หลังจากฟังคลิปนี้จบทุกคนจะได้รับคำตอบนั้น และอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาด คลิปดีๆที่พี่ปลาจะส่งมาให้มาฟังกันเลยว่า ไม่อยากแก่เร็วนั้นการเลือกรับประทานอาหารต้องทำอย่างไร ก่อนอื่น พี่ปลาอยากจะให้ทุกคนถามตัวเองเลยว่าโอ้โหทุกวันนี้เรากินอาหารกันอย่างไร อาหารฟาสต์ฟู้ดอาหารสำเร็จรูปปิ้งปิ้งย่างย่างบุฟเฟ่หมูกระทะสิ่งเหล่านี้เราทานกันหรือไม่ แล้วรู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้แหละนั่นคือหนทางที่จะทำให้เราแก่ก่อนวัยเรามาดูแปดวิธีที่พี่ปลาจะบอกในวันนี้ จะช่วยให้เรานี่ไม่แก่เร็วมีอะไรบ้าง การรับประทานต่างๆนั้นพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า ถ้าเราอยากจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น เราควรจะเลือกรับประทานอาหารดังต่อไปนี้ หนึ่ง รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ เพื่อสุขอนามัยที่ดี และเมื่อทำเสร็จแล้วควรรับประทานทันที เพราะอาหารที่เราปรุงด้วยความร้อนและมันสุกแล้วหากทิ้งไว้ให้เย็น เชื้อโรคที่หลงเหลืออยู่ หรือปนเปื้อน จะสามารถเจริญเติบโตในอาหารได้อีก ยิ่งทิ้งไว้นานเท่าใด โอกาสเสี่ยงที่เชื้อโรคจะเจริญเติบโตมากขึ้น เสี่ยงลำไส้อักเสบเรื้อรัง แล้วก็ดูดซึมอาหารได้น้อยลง เป็นไงล่ะคะ ปัญหาที่ตามมาคือภูมิต้านทานของเราอ่อนแอ ร่างกายของเราก็จะอ่อนเพลีย สอง ไม่ควรทานอาหารรสจัดต่างๆ โอ้โห บางคนนี่ทานเผ็ดจัด เค็มจัด หวานจัด เปรี้ยวจัด เรียกว่าครบรสเลย อาหารทุกชนิดต้องมีการปรุงปรุงปรุง พี่ปลามีเรื่องเล่าเนี่ยไม่เคยเลยว่าแบบเห็นนะคะ มีคนที่ทานเนี่ยบางครั้งโจ๊กก็ยังใส่เลยใส่พริกป่นคงจะอร่อยแต่ว่าเราไม่เคยชิน พริกป่นน้ำตาลทราย แล้วก็ใส่เรียกว่าพริกดอง ทุกอย่างใส่ครบหมดเขาบอกกินเหมือนก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยพี่ วันนี้พี่ปลาเลยอยากจะมาบอกว่าถ้าหลายต่อหลายคนที่ไม่อยากให้แก่เร็ว ไม่ควรทานอาหารรสจัดไม่ว่าอาหารนั้นจะใส่รสอะไรก็ตาม เพราะเหตุผลอะไร แน่นอนค่ะ พี่ปลาอยากจะบอกว่า การที่เราทานอาหารทั้งเผ็ดจัดเค็มจัดหวานจัดเปรี้ยวจัดโอ้โหกระเพาะของเราจะทำงานหนัก โทษของการกินอาหารรสจัดเช่น เกิดกรดในกระเพาะอาหารท้องอืด อาจทำให้อ้วน เนื่องจากอาหารรสจัดทำให้เรามีความอยากรับประทานอาหารมากขึ้น เสี่ยงกับโรคไต เพราะอาหารเค็มจัดมักมีส่วนผสมของเกลือผงชูรส ซึ่งมีโซเดียมอยู่ในปริมาณมาก และเสี่ยงเป็นโรคความดันโลหิตสูง อาหารรสหวานจัดอาจทำให้เป็นความดันโลหิตสูงเบาหวาน และมีอัตราเสี่ยงต่อโรคหัวใจได้ เราต้องเลือกลดกินอาหารรสจืด เริ่มจากค่อยๆ ลดการปรุงรส ลดการกินน้ำจิ้ม สาม ไม่ควรทานอาหารพวกแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตมากเกินไป อันนี้เราคงจะรู้กันอยู่แล้ว เพราะว่าอะไร การทานอาหารที่เป็นแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นข้าว พวกเส้นต่างๆ หรือว่าขนม หรือว่าอะไรที่ทำมาจากแป้งและของหวานๆ มันจะมีผลต่อร่างกายแน่นอน เนื่องจากร่างกายของเราจะเก็บแป้งที่ร่างกายเผาผลาญไม่หมดเป็นไขมันสะสมตามตัว เกิดผลเสียต่อสุขภาพของเรามากมาย คาร์โบไฮเดรตที่ได้จากอาหารประเภทข้าว แป้ง น้ำตาล ขนมปัง ธัญพืช เส้นก๋วยเตี๋ยวผลไม้ น้ำหวานและน้ำผึ้งเป็นต้น กลุ่มข้าวแป้งควรได้รับวันละ แปดถึงสิบสอง ทัพพี อาหารกลุ่มนี้รวมถึงข้าวก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ ขนมจีน ขนมปัง และขนมทั้งหลาย ที่มีแป้งเป็นส่วนประกอบเช่น ขนมเค้ก ซาลาเปา บัวลอย สริม อะไรที่เป็นแป้งเป็นส่วนผสมนักปรุงอยู่ในกลุ่มนี้ทั้งหมด อุ๊ย พี่ปลาแล้วเราควรจะกินอาหารอย่างไรล่ะ พวกผัก พวกผลไม้ พี่ปลามีคำตอบไหม มีแน่นอน กลุ่มผัก แหล่งของใยอาหาร ผู้ใหญ่ควรกินผักวันละหกทัพพี เด็กๆวันละสี่ทัพพี หนึ่งทัพพีประมาณ สามถึงสี่ ช้อนกินข้าว กลุ่มผลไม้ ควรได้ผลไม้วันละ สามถึงห้า ส่วน แต่ละส่วนของผลไม้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ เช่น กล้วยน้ำว้าหนึ่งผล ส้มเขียวหวานหนึ่งผลใหญ่ ฝรั่งครึ่งผล เงาะสี่ผล ถ้าเป็นผลไม้ใหญ่เช่นมะละกอ สับปะรดแตงโม ประมาณ หกถึงแปด คำ เท่ากับหนึ่งส่วน ปริมาณผลไม้มากน้อยขึ้นอยู่กับความต้องการของพลังงาน ข้อสี่ เราจะต้องรู้ว่าโอ้โหตัวเราเนี่ยจะต้องได้รับพลังงานวันละเท่าไหร่โดยประมาณ แล้วก็มาจากแหล่งใดบ้าง อันนี้สำคัญมากๆ เราจะได้รับประทานอาหารได้อย่างถูกต้อง ที่พี่ปลาบอกเลย การรู้เรื่องพลังงานที่ได้รับจากอาหารในแต่ละวัน เฉลี่ยพลังงานทั้งหมดที่ต้องการต่อวันประมาณ สองพัน กิโลแคลอรี่ อัตราส่วนอาหารที่เหมาะสมคือ ร้อยละห้าสิบ ของพลังงานมาจากคาร์โบไฮเดรต อาหารแป้งไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ กรัมต่อวัน ร้อยละยี่สิบ ของพลังงานมาจากโปรตีน เท่ากับโปรตีน ร้อย กรัมต่อวัน ห้า นี่สำคัญ เราควรเลือกรับประทานอาหารที่มันย่อยง่าย มันจะเกิดผลดีกับร่างกายของเรา และทุกอย่างมีเหตุผลแน่นอนมาฟังกันเลย อย่างที่พี่ปลาบอก การเลือกรับประทานอาหารที่ย่อยง่าย เช่นผลไม้ ข้าว เนื้อ ไก่ อาหารจำพวกซุปชนิดต่างๆ ข้าวโอ๊ตโยเกิร์ต มีผลทำให้สุขภาพของระบบการย่อยของเราดีขึ้น หก เคี้ยวอาหาร เขาจะบอกเลยให้เคี้ยวอาหารให้ละเอียด เคี้ยวช้าๆ คือประมาณ สามสิบ ครั้งต่อ หนึ่งการที่เราทานเข้าไป เคี้ยวอาหารประมาณ สามสิบ ครั้งในแต่ละมื้อเป็นอย่างน้อย เพราะข้อดีที่เห็นชัดเจนคือจะช่วยให้ระบบย่อยอาหารของเราทำงานน้อยลง การเคี้ยวให้ช้าลงจะช่วยกระตุ้นสมองและต่อมน้ำลาย ดังนั้นในใครที่ชอบเคี้ยวอาหารเร็วๆๆๆแล้วก็อาหารของเราเนี่ยมันเข้าไปย่อยไม่ดี มันก็จะเกิดภาวะท้องอืดท้องเฟ้อหลายคนทานอาหารเสร็จแล้วจะมีปัญหาเหล่านี้ตามมามากมาย เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือเคี้ยวอาหารให้ละเอียด ให้เวลากับสุขภาพของร่างกายของเรามากขึ้น ข้อที่เจ็ด ควรดื่มน้ำเมื่อตื่นนอนทันที เพื่อความสดชื่น กระตุ้นระบบขับถ่าย ระบบหลอดเลือด ความดันโลหิต และก่อนอาหารอย่างน้อยน้อย สิบห้า นาที ส่วนระหว่างรับประทานอาหารและหลังอาหาร สี่สิบ นาที ดื่มน้ำได้ไม่เกินครึ่งแก้ว ช่วยให้น้ำย่อยเข้มข้น ย่อยอาหารได้เต็มที่ และอย่าดื่ม ดื่มน้ำครั้งละมากๆ ให้จิบครั้งละ สองถึงสาม อึก แต่จิบทีๆ หาขวดน้ำ แก้วน้ำมาวางไว้ข้างตัว จิบไปทั้งวันเรียกว่าให้ลำไส้ของเราดูดซึมได้ทัน พี่ปลาเคยทำคลิปในเรื่องของการดื่มน้ำหลังตื่นนอนทันที ให้เราไปดูในคลิปนั้นแล้วเราจะรู้ว่าและเราจะเข้าใจว่าประโยชน์มันมีมากมาย แปด ไม่ควรรับประทานอาหารที่ผ่านการแปรรูป อาหารแปรรูปต่างๆ เช่น โอ้โห มันจะมีหลายอย่างที่อาจจะมีอันตรายพวกธัญพืชที่มีการแปรรูปมาก อาจจะมีน้ำตาลฟรุกโตส สีผสมอาหาร หรือเรียกว่าผงชูรสต่างๆ สารเติมแต่งต่างๆ ซึ่งอาจจะทำให้ก่อให้เกิดมะเร็งได้ แล้วก็อาจจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ย เรียกว่าได้รับสารอาหารไม่ดี นอกจากนี้ยังช่วยทำให้เราแก่ก่อนวัยได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้พี่ปลาถึงบอกว่าการเลือกรับประทานอาหาร การเลือกรับประทานอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญมาก วันนี้อย่าลืม ถ้าเราอยากจะมีสุขภาพดี การเลือกรับประทานอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญ อย่าลืม แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน เรามารับประทานแล้วก็มีสุขภาพที่ดีเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้